ครับในสนามนะครับขอให้มีเฉพาะเจ้าหน้าที่กับนักกีฬานะครับที่ไม่เกี่ยวข้องขอเชิญออกมานะครับ ขอให้เป็นหน้าที่ของ ผู้ตัดสินนะครับผู้ไม่เกี่ยวข้อง ขอเชิญออกมานะครับผู้ไม่เกี่ยวข้องนะครับออกมาให้หมดนะครับออกมาให้หมดครับ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ ครับวันนี้เราก็มีทางด้านของ คุณกิติพันธ์สุนันทวนิชนะครับเป็นผู้ควบคุมการแข่งขันนะครับ ครับเป็น เรื่องธรรมดานะครับเกมกีฬานี้นักกีฬาเขาตกลงกันได้นะครับเพราะงั้นคนอื่นอย่าไปผสมโรงนะครับ นักกีฬานี่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับนี่ครับนักกีฬาไม่มีอะไรครับในสนามนะครับ11คนแรกไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะงั้นขอประชาสัมพันธ์ว่าคนอื่นไม่เกี่ยวข้องอย่าลงไปนะครับ ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ ทดเวลาการแข่งขัน3นาที ครับนักกีฬาใจเย็นๆนะครับขอให้เชียร์แบบมีอารยะนะครับขอให้เชียร์แบบมีวัฒนธรรมนะครับ ขออยู่ ครับ ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหานะครับปล่อยให้ทางด้านของผู้ตัดสินก็จัดการไปนะครับเรียนนะครับแฟนบอลตรัง FC ของเรานะครับก็เป็นแฟนฟุตบอลที่น่ารักนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ดูก้องอาร์มี่หน่อยนะครับเราเชียร์กันต่อนะครับเชียร์ให้สนุกนะครับฟุตบอลอย่าดูแล้วเครียดนะฮะแหมเกมก็นำอยู่จะไปเครียดทำไมนะครับ ขอเชียร์ร้องเพลงต่อไปเลยนะครับร้องเพลงต่อไปขอบคุณมากครับดูก้องอาร์มี่ครับ ครับนัดต่อไปนะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับการแข่งขันนัดต่อไปนะครับเราจะไปเยือนหาดใหญ่ FC ครับแล้วก็จากนั้นนะครับเราก็จะกลับมาเล่นที่สนามกีฬาเทศบาลนครตรังแห่งนี้ครับในวันอาทิตย์ที่ 29 นะครับ ทุกอย่างปล่อยให้เป็น ผู้ตัดสินนะครับเป็นหน้าที่ของทางด้านผู้ตัดสินครับ ครับ จบเกมการแข่งขันนะครับผลปรากฏว่าตรัง FC สามารถเอาชนะยะลา FC ไปได้3-1 ในการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ 2011 รอบเพลย์ออฟนะครับซึ่งตรัง FC ก็สามารถผ่านไปเล่นในรอบต่อไปได้ในรายการนี้นะครับแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้นะครับว่าตรัง FC ของเราจะ พบกับทีมอะไรต่อไปในการแข่งขันนัดต่อไปนะครับ ครับในส่วนของ รายการโตโยต้าลีกครับนี่นะครับนักกีฬาที่โดนใบเหลืองและก็โดนใบแดงนะครับ เกมเพลย์ออฟนี้จะมีการล้างใบเหลืองใบแดงหมดนะครับรอบต่อไปลงได้ต่อนะครับไม่มีปัญหานะ ครับยกเว้นจากการใบแดงจากการทำร้ายร่างกายกันนะครับซึ่งผู้ตัดสินจะคาดโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่สำหรับใบเหลืองแดงใบเหลืองนี่นะครับรอบต่อไปก็จะมีการล้างใบเหลืองหมดนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากผู้ควบคุมการแข่งขันนะครับคุณกฤติพันธ์สุนันทวันนิดด้วยนะครับ ครับก็ เรียนนะครับนี่คือโตโยต้าลีกครับนะครับเราจะเจอกับทีมไหนอย่างไรติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ www.tang-fc.com นะครับ www.dukongarmy.com แล้วก็ สถานีวิทยุไลน์ FM 88.5 โดยผมอรุณลายดีนะครับสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ครับ ครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรครับครับครับ ไม่เอาครับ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  จบเกมก็จบกันไปนะครับผู้ตัดสินเขาก็จะทำตามหน้าที่นะครับขอให้เชียร์กันแบบอารยะนะครับขอเสียงปรบมือให้กับยาลา FC หน่อยนะครับ ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ เราชาวตรังยินดีต้อนรับนะครับชาวตรังเราใจกว้างครับสร้างแต่ความดี ครับแต่ก็ต้องขอกราบขอบคุณแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับในนามของผู้บริหารสโมสรนะครับคุณวิถีสุพิทักษ์ประธานสโมสรครับคุณเทียนชัยนิยมคุณวีระชาวกิจค้าคุณสมโพธิรุ่งชเวคุณธวัฒน์อุยสุยคุณพิทักษ์พงษ์ชัยคตคุณวิมลวิระพรสวรรค์คุณสุรพลสุภศรีคุณธวัฒน์คุณ Thawan Promma และก็คุณพงศักดิ์เพชรฤทธิ์นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักด้วยนะครับทั้งวูดเวิร์กกรุ๊ปแพนทรอยปุ้มปุ้ยปลายิ้มเบียร์ลีโอ ศรีตรังแอโกรอินดัสทรีโตโยต้าเมืองตรังผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด AIA เคคณิษฐาเอสปีดเทศบาลนครตรังโดยนายกชาลีกลางอิ่มนะครับแล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับสัปดาห์หน้าไปหาดใหญ่นะครับไปเชียร์กันที่หาดใหญ่อาทิตย์หน้าครับอาทิตย์ที่22หลังจากนั้นอาทิตย์ที่29กลับมาเจอกันที่สนามแห่งนี้นะครับต้อนรับการมาเยือนของสุราษฎร์ธานี FC ในการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคนะครับติดตามความเคลื่อนไหวที่ www.tang-fc.com นะครับ www.dukongarmy.com แล้วก็ สถานีวิทยุ Line FM 88.5 นะครับโดยผมอรุณลายดีวันนี้ขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็มีความสุขจากการแข่งขันนัดนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับเจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ
ลุยมันเข้าไปโกอยู่นั่นไงยิงมันเข้าไปให้โกพัง ท้าใส่สตัด ใจใส่สตัดซัดมันให้เต็มพลัง สับขาหลอกโยกหลบกองหลังให้หูมังว่าตรัง FC ตรังเอฟ